เช็คพัฒนาการลูกน้อยตั้งแต่ในวัยทารกแรกเกิดจนถึง3ปีต้องทำอะไรได้บ้างและสัญญาณที่บอกพัฒนาการล่าช้าคลิปนี้แม่ท้องและแม่ๆต้องรู้และต้องดูแล้วล่ะค่ะก่อนไปชมคลิปกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็ก TikTok โบ Nurse Kids Line OA Nurse Kids กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลย สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะก่อนอื่นรู้ก่อนพัฒนาการของลูกมีทั้งหมด5ด้านด้วยกันดังนี้ 1. ด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่เช่นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการนั่งยืนเดินกระโดด 2. ด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญาเช่นการหยิบจับขีดเขียนต่อบล็อกไม้ 3. ด้านการใช้ภาษาเช่นการพูดสื่อสารและใช้ภาษาทางกาย 4. ด้านการเข้าใจภาษาเช่นหันตามเสียงเรียกโบกมือบายบายสุดท้ายด้านที่ 5 การช่วยเหลือตนเองและการเข้าสังคมเช่นดื่มน้ำจากแก้วตักอาหารเข้าปากวิธีการสังเกตง่ายๆว่าพัฒนาการลูกปกติไหมก็คือเมื่ออายุลูกครบตามเกณฑ์นี่คือสิ่งที่ลูกควรทำได้มาเริ่มกันที่ 1. พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่เด็กทารกแรกเกิดจนถึง2เดือนลูกจะสามารถที่จะชันคอได้เมื่ออายุ4เดือนลูกจะสามารถใช้มือ2ข้างดันอกพ้นพื้นได้และสามารถที่จะพลิกคว่ำและพลิกหงายได้6เดือนลูกจะสามารถนั่งได้เมื่อลูกนั่งได้มั่นคงก็จะเริ่มคลานประมาณ8เดือนในส่วนของการคลานนี้จะเจอได้ว่าน้องเด็กจำนวน1ใน3ก็จะไม่คลานนะหมายถึงว่าลูกค่ะนั่งได้มั่นคงแข็งแรงจากนั้นก็จะข้ามสเต็ปการคลานแล้วเข้าสู่การเกาะยืนแล้วก็เกาะเดินต่อได้เลยซึ่งในกรณีนี้ก็ไม่ได้ถือว่าลูกค่ะผิดปกตินะ9เดือนลูกก็จะสามารถที่จะเกาะยืนได้พอ1ปีลูกก็จะเริ่มเกาะเดินแล้วก็จะสามารถที่จะเดินได้2ปีลูกก็จะสามารถที่จะวิ่งได้3ปีลูกก็จะสามารถที่จะปั่นจักรยานได้แต่ถ้าลูกของคุณแม่นะอายุ1ปี3เดือนยังพบว่าลูกเนี่ยยังไม่เดินเลยในกรณีนี้อาจสงสัยพัฒนาการล่าช้าคุณแม่ควรที่จะรีบพาลูกนะคะไปปรึกษากับคุณหมอค่ะ 2. พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา 6 เดือนลูกสามารถถือของไว้ได้ในท่านอนหงายยกตัวอย่างเช่นถือขวดนม2มือได้แล้วลูกนะสามารถที่จะเปลี่ยนมือถือของแบบนี้ได้ 8-9 เดือนลูกจะสามารถหยิบจับอาหารเข้าปากได้โดยใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วอื่นๆ1ปีลูกสามารถที่จะจีบนิ้วมือในลักษณะแบบนี้และสามารถที่จะหยิบของชิ้นเล็กๆเข้าปากได้1ปีครึ่งลูกสามารถที่จะจับดินสอเขียนเส้นยุ่งๆได้2ปีลูกสามารถที่จะจับดินสอวาดเส้นตรงได้และ3ปีลูกสามารถที่จะจับดินสอนะคะวาดเป็นวงกลมได้ 3. ด้านการใช้ภาษาที่ลูกอายุ 7-9 เดือนลูกจะใช้ริมฝีปากประกบกันแล้วก็เลียนเสียงที่ลูกคุ้นเคยเช่นปาปามามาได้ 1 ปีลูกสามารถที่จะพูดคำพยางค์เดียวที่มีความหมายได้ ยกตัวอย่างเช่น พูดคำว่าพ่อ ก็คือรู้ความหมายว่าคนนี้คือพ่อ หรือพูดคำว่าแม่ ก็คือรู้ความหมายว่าคนนี้คือแม่ หรือพูดแสดงความต้องการของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ลูกอยากที่จะกินนม แล้วก็ชี้ไป แล้วก็พูดว่านม ถ้าแบบนี้ก็คือโอเคได้แต่ถ้าลูกอายุ 1 ปีครึ่ง ยังไม่สามารถที่จะพูดคำพยางค์เดียวที่มีความหมายได้ หรือไม่สามารถที่จะพูดแสดงความต้องการของตัวเองที่ว่าอยากจะกินนมก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบว่าพูดว่าอะไรแบบนี้ ถ้าในกรณีแบบนี้อาจจะคิดถึงว่าลูกค่ะ มีพัฒนาการล่าช้า กรณีนี้อาจจะต้องพาลูกไปปรึกษากับคุณหมอนะ2 ปี ลูกสามารถพูดวลี2คำที่ติดกันได้ ยกตัวอย่างเช่น ซื้อนมก็คือรู้ความหมายว่าไปซื้อขนมนะไปไหน กินข้าว ดื่มน้ำ ถ้าลูกสามารถพูดได้แบบนี้ก็คือโอเคได้ และ 3 ปี ลูกสามารถพูดเป็นประโยคได้ ถ้าแบบนี้ก็คือถือว่าลูกพัฒนาการปกตินะ 4. ด้านการเข้าใจภาษา ทารกแรกเกิดจนถึง 1 เดือน ลูกจะสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงดัง และจะสามารถจ้องหน้าแม่ได้ประมาณ 5 วินาที 6 เดือน ลูกสามารถหันตามเสียงเรียกได้ 9 เดือน ลูกสามารถทำตามคำสั่งง่ายๆได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณแม่บอกว่าให้ลูกปรบมือ แล้วลูกสามารถที่จะปรบมือตามที่คุณแม่บอกแบบนี้ค่ะ ก็คือจะถือว่าลูกเนาะพัฒนาการปกติ 1 ปี ลูกสามารถที่จะทำตามคำสั่งง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น ให้ลูกนะคะบ๊ายบาย แล้วลูกสามารถที่จะโต้ตอบคุณแม่กลับมาว่าบ๊ายบาย แบบนี้ก็คือปกตินะคะ แล้วก็ที่อายุ 1 ปีครึ่ง ลูกสามารถที่จะชี้อวัยวะของตัวเองได้อย่างถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น คุณแม่บอกว่าในดวงตาคะ แล้วลูกสามารถชี้มาได้ว่าอันนี้คือดวงตาของเขา หรือว่าชี้นะคะที่อวัยวะของพี่ตุ๊กตาได้ว่าอันนี้คือดวงตาของพี่ตุ๊กตานะ ถ้าชี้ได้ถูกแบบนี้ก็คือถือว่าโอเค ปกติ 3 ปี ลูกสามารถนำวัตถุ 2 ชนิดมาให้ตามคำสั่งได้ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น คุณแม่นะคะ ใช้ให้ลูกเนาะไปหยิบแปรงสีฟันกับหวี แล้วลูกสามารถที่จะถือแปรงสีฟันกับหวีมาให้คุณแม่ได้ถูกต้อง แบบนี้ก็คือได้ 5. ด้านการช่วยเหลือตนเองและการเข้าสังคม 2 เดือนลูกจะยิ้มโต้ตอบกับคุณแม่ 4 เดือนลูกจะดีใจเวลาที่แบบเจอคนเลี้ยงนะคะ หรือว่าเจอคุณแม่เนาะ 6 เดือนลูกจะกลัวคนแปลกหน้า 9 เดือน ลูกใช้นิ้วหยิบกินอาหารเข้าปากได้ และสามารถที่จะเล่นจ๊ะเอ๋กับคุณพ่อคุณแม่ได้ 1 ปี ลูกสามารถเลียนแบบท่าทางการทำงานบ้านของคุณแม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ลูกใช้ผ้าเช็ดโต๊ะนะคะ ก็คือเป็นการเลียนแบบการทำงานบ้านของคุณแม่ ถ้าลูกสามารถทำได้แบบนี้ปกติค่ะ 1 ปีครึ่ง ลูกสามารถที่จะดื่มน้ำจากแก้วได้โดยที่น้ำไม่หก 1 ปีครึ่งถึง 2 ปี ลูกสามารถใช้ช้อนตักอาหารกินเองได้ 2 ปี ลูกสามารถที่จะเล่นบทบาทสมมุติได้ และ 3 ปี ลูกสามารถที่จะใส่กางเกงได้ด้วยตัวเอง ถ้าลูกสามารถทำได้แบบนี้ก็คือถือว่าพัฒนาการลูกปกติค่ะ และนี่ก็เป็นพัฒนาการ 5 ด้านที่ลูกต้องทำอะไรได้บ้างในแต่ละช่วงวัยของเขา จะเห็นได้ว่าน้องเด็กแต่ละช่วงวัยนะคะ ต่างก็มีพัฒนาการที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นคุณแม่จะต้องให้ความสนใจมากๆ จะต้องกระตุ้นและส่งเสริมเพื่อให้ลูกมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ตั้งครรภ์เมื่อคุณแม่ได้รู้เรื่องพัฒนาการของลูกแล้ว ก็จะง่ายต่อการเตรียมตัวและเตรียมของใช้ของเล่น ให้เหมาะสมกับวัยของลูก และเหมาะสมกับพัฒนาการของลูกค่ะ และตอนนี้นะ MamyPoko เขามี LINE Official Account เพียงแค่คุณแม่แอดไลน์ไปที่ @mamypokoth ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยทำให้คุณแม่เรียนรู้พัฒนาการของลูกน้อยได้ง่ายขึ้น เพราะในนี้มีเคล็ดลับการเรียนรู้ลูกน้อยในทุกช่วงวัย และใน LINE แอดนี้ยังมีสาระดีๆสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ว่าคุณแม่นะจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรตลอดการตั้งครรภ์นี้ รวมถึงติดตามดูในเรื่องของพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์คุณแม่ด้วย ซึ่งบอกเลยว่า LINE แอดของ MamyPokoTH นี้นะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆสำหรับคุณแม่และคุณแม่ตั้งครรภ์ LINE นี้แม่ต้องแอดเลย มีแจกเข็มกลัดให้กับคุณแม่ท้องฟรีด้วยค่ะ เมื่อเป็นสมาชิกโพโคจังพอยท์โปรแกรมสะสมแต้มเพื่อแลกรับของรางวัลฟรี และพิเศษสุดๆ คือโปรโมชั่นและส่วนลด 150 บาท จาก MamyPoko ครับ เฉพาะคุณแม่ในไลน์เท่านั้นบอกเลยไลน์นี้แม่ต้องแอดแล้วล่ะค่ะ แอดเลย @mamypokoth แม่โบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่ทางบ้าน อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันไปให้กับคุณแม่ท่านอื่นได้รู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่โบต้องขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่ที่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ